ยูฟ่ามานี่หันไปหน่อยนี่ ครับทำอะไรอีกครับคันนี้
เปลี่ยนท่อครับ
<laughs> นะครับยูฟ่าหลังจากได้ลูก50 มิล แล้วก็ท่อเดิมนะครับแล้วก็ขับไปโรงเรียนทุกวัน และวันนี้ก็ด้วยสาเหตุใด
ปิดเทอมครับ
ฮะ
ปิดเทอมครับ
อ๋อปิดเทอม
ครับ
ปิดเทอมต้องเปลี่ยนท่อ
ครับ
อ๋อ ได้เลย
บอกแล้วอย่าเย็น
วัยรุ่นปิดเทอม ถ้าปิดเทอมเมื่อไหร่ก็
ฟิวเจอร์เมื่อนั้น
เจมก็รันก็กลับมานะครับ
นึกว่าฟิวเจอร์
ด้าน
โรงเรียนปิดแล้วนะครับไอวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ปิดแล้วนะ
ครับ
ยูฟ่าเรียนที่เทคนิคบุรีรัมย์นะครับปิดเทอมปิดวันไหน
ปิดแล้วครับ
ปิดวันนี้พอดีเลยใช่ไหม
วันไหนวะ
2 วันที่แล้ว
ประมาณนั้นครับ แล้วแต่วิชา
ปิดปุ๊บยูฟ่าไม่รอช้านะครับ คิดถึงท่อ เพราะขับรถเสียงเงียบมานานแล้ว ขี้เกียจบีบแตรให้เขา ให้วัวควายหลบ <laughs> ให้คนหลบนะครับก็เลยใส่ท่อไอ้ RAN เหมือนเดิม สงสารชาวบ้านแถวนั้นอีกแล้วเนาะ เขาหลับสบายมานานแล้ว พอยูฟ่าปิดเทอมเมื่อไหร่ชาวบ้านละแวกนั้นก็เดือดร้อนอีกแล้ว
น้องง่วงต้องระเบิดอีก
หรือในขนาดนั้น
สงสารชาวบ้าน
ให้พร
ให้พรตลอดทาง
เบอร์ถ้าโทษดังเป็นยังไงนะให้อะไรนะ
ให้
ได้ด่าไหมครับ ไม่ได้ด่า
ให้พร
อ๋อครับผมถูกต้อง จะด่าไปทำไมเนาะ ให้พร ถูกแล้ว
ดิ ถึงหอดอะเครื่องอะคือ โยมพี่ตัวย้อนไว้ถ่ายตังค์ลูกเรียน จำไปโยมเตี้ยกับบ้าน
แต่โยมโอ้ย
น้อยยากโอ้ย
ยิงอีกหน่อยสิให้มันนี่เลย
โหป้อง เอ็งเอาหูฟังไว้กับไอ้นั่นเหรอ เอ็งเอาเฟซมาดิขอเฟซหน่อย เออจะให้ปรมดทักไป
เอาฟังเสียงนานแล้วลืม ใช่ไหมฟ้า
ครับ
มันเล่นหลายเฟซเกินอ่ะ
เอาทึมๆหน่อยสิ
ไม่รู้อ่ะโรงอาหารเหรอ
ยูฟ่าคิดถึงเสียงแบบนี้ใช่ไหมยูฟ่า
ครับ
ฮะ
ครับ
เอาสมใจนะครับช่วงปิดเทอม
เหรอ
พอเปิดเทอมเมื่อไรก็เหมือนเดิมอีกใช่ไหม
เหรอ
โอเค
เหรอ ไม่ครับโลก
เอาฟ้าเอาไปแขวนนะสิเบาะแสงเนาะ นี่เนาะเอาตรงนี้แขวนนะเอาให้เท่ากันไป
เบาะสูง
เอาหัวเราว่านี่อันนี้อะไรเอาเจียงสั่ง
เบาะแสง
นะครับสำหรับ ท่านที่ อยากมีดำหน้านะครับนี่ อันนี้นะครับเอาดุมแท้มาเจาะนะครับไม่ใช่เอาดุมเทียมนะครับ ราคาก็จะ สูงไปนิดนะครับเพราะว่าเป็นดุมแท้นะครับ
นี่ลายแล้ว
เอาดุมแท้มาเจาะเพราะว่าต้องการความทนทานนะครับผม
ดาว
นี่ลายนี้เขาเรียกลายอะไรนี่
ดาวกระจายหรือเปล่าใช่ใช่
ไม่รู้เลยดูแต่ว่าสวย ลายนี้สวยครับ นี่ มีทรงเซตอยู่นี่ด้วย ให้หมุนให้ดูก่อนให้ครบก่อน อ๋ออันนี้ก็เป็น2รู เซต2รูแบบนี้อ๋อ
นี่ลายต่อมา
อ่ะอีกต่อไปครับ
เป็นลายที่คล้ายกัน
ถือนี่ก่อนอ่ะ
นี่ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ เอามาสิเดี๋ยวลืมเอามาให้ดูก่อนเอาแบบนี้ครับนี่แต่ถ้ามองผิวเผินคิดว่าเหมือนกันนะครับ แต่ความจริงมันเป็นแบบนี้อ๋อ โอเค
นี่ก็อีกลายหนึ่ง ลายกังหันลม
<laughs>
ไม่รู้ตั้งเอาเอง
เอาละครับ ย้ำนะครับ เอาดุมแท้ๆนะครับ เอามากลึงเอามาเจาะ เอามามิลลิ่งนะครับ
ว่าโดนผึ้งต่อย
ราคาก็
โดนผึ้งต่อย
จะสูงกว่า ดุมเจาะทั่วไปนิดหน่อยแต่ว่าทนทานนะครับ